ขับเอง ขายเองปลูกเอง ปลูกเองขับรถเองขายเองส่งเองนะเกงคอเงินก็ใช้เองโอ้โห พี่เขาเก่งมากเลยนะเนี่ย เย็นนี้ ตลาดต้นไม้ยังไปได้อยู่นะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกพี่เขาขนมาขายเต็มรถตู้เลยนะวันนี้ขายหมดเลยไหม
เหลือสองถาดเองมั้ง
เหลือสองถาดจากที่ขนมาเต็มๆนะเนี่ย ไม่ใช่ยายพินซื้อคนเดียวนะคนอื่นซื้อด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกโหก็ยายพินก็แกเหมามาสิไม่ใช่นะอันนี้ยายพินซื้อร้านอื่นมาด้วยนะเนี่ย แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดจะน่ารักมากยายพินอยู่ลพบุรีใช่ไหม ถ้าไปซื้อที่สิงห์บุรีพ่อค้าลพบุรี ไปขายสิงห์ขากลับเขาก็จะแวะมาส่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่ลพบุรีพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่สิงห์เขาก็จะแวะมาส่งยายพินเนี่ย เป็นบริการที่น่ารักมาก กี่หมื่นวันนี้ควันมา
สองหมื่นพัน
ได้สองหมื่นพันทำอะไรได้อะ
ไม้ปลูกเอง
ไม้ปลูกเองอีกหูเนื้อเนื้อเลย เนื้อเนื้อ เนี่ยแล้วใครบอกไม้ขายไม่ได้เนี่ยสองหมื่นกว่าสองหมื่นพัน ประกาศเลยนะอาทิตย์หน้าที่สวนสัตว์ลพบุรีเขามีไอ้นี่ด้วยมีดิเกด้วย ฮะให้เขาเอาลงเอารีบเอาไม้ลง พี่เขา นี่จ้ะ จะบอกว่า แม่ค้าแม่ขายหรือว่าคนซื้อที่จะมาตลาดนัดสวนสัตว์มากันได้นะพี่เขาขายเกลี้ยงรถจริงอะ ขายดีมาก ชวนแม่ค้ามาดิ เชิญชวนหน่อยหมดยังเนี่ยหนูช่วยถือ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว เชิญชวนคนซื้อคนขายมาเที่ยวตลาดนัดสวนสัตว์สระแก้วสิ ขายดีจริงไหม
ขายดีจริง
เนี่ย ฟังเลยนะใครที่มีไม้อยากจะเอามาขายนะ
แต่ว่าเราต้องขายให้คนที่เขาเอาไปไลฟ์ได้
อ่าคน
ไลฟ์ได้
คนที่จะเอามาขายแล้วก็จะมาซื้อนะตลาดสวนสัตว์สระแก้วมีทุกไม้มีเด็กมีเล็กรถจอดง่ายตลาดร่มเย็นเป็นสุข
เนี่ยดูไว้ต้องเอาให้เขาไปต่อได้
สวย สวยกิ๊บ ยายพินก็ไปซื้อไม้ของมาขายนี่แหละจากสวนสัตว์แล้วก็มาไล่ขาย ขอบคุณมากนะพี่รวยรวยรวยขอบค่ะ ทีนี้พี่เขาขายอยู่วัดพระนอนนะปกติอะ ขายกี่ตลาดเนี่ย วัดพระนอนกับสิงห์บุรีแล้วก็ตลาดสิงห์ สวยมาก